بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ เรื่องการทำอิบาดะห์เรื่องการเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำอิบาดะห์นั้นเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นชีวิตของคน มุสลิมที่มาอยู่ในโลกนี้คือเป้าหมายของการอยู่ในโลกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราอยู่ในโลกนี้หรืออยู่ในที่ที่หนึ่งที่ใดแล้วเราทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เราให้เตาฮีดต่ออัลลอฮ์ไม่ได้ก็จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้อง อพยพเคลื่อนย้ายสถานที่ นะครับตรงนี้มีแบบอย่างจากพระศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่บรรดาซอฮาบะห์นั้น ได้ ใช้ชีวิตอยู่ในนครมักกะฮ์เพื่อจะให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ นะครับเพียงอย่างเดียวนะครับสิบกว่าปี นะครับอีกสองปีก่อนที่จะอพยพเนี่ยเพิ่งมีละหมาดลงมานะครับในการทำเป็นรูปแบบแต่การที่เราจะได้อิบาดะห์ ต่ออัลลอฮ์การละหมาดก็ดีหรือการให้เตาฮีดต่ออัลลอฮ์ถ้าทำไม่ได้ อัลลอฮ์ตะอาลาก็บอกว่ายาอิบาดียัลลซีนะอามานู โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ้ย อินนะอัรดีวาซิอะห์ แผ่นดินของฉันมันกว้างเหลือเกิน มันกว้างใหญ่ไพศาล ฟะอียายะฟะบุดูน จงกราบไหว้อัลลอฮ์จงกราบไหว้ฉันเพียงองค์เดียว หมายความว่าไง หมายความว่าเมื่อคุณเนี่ย ไม่สามารถทำอิบาดะห์ในที่หนึ่งที่ใดแล้วนะครับก็จำเป็นอย่างยิ่งที่คุณเนี่ย จะต้องอพยพไป นะครับ มีอายะห์หนึ่งนะครับซูเราะห์อัซซุมัรบอกว่า อัลลอฮ์วะอัรดิลลาห์ วะอัรดุลลอฮิวาซิอะห์แผ่นดินของอัลลอฮ์กว้าง กว้างใหญ่ไพศาล วะอินนามายวัฟฟาอัสซอบิรูนอัจรุฮุมบิฆอยริฮิซาบ นะครับ เอ่ออัลลอฮ์จะให้ผลบุญกับผู้ซึ่งที่มีความอดทนถ้าอดทนอยู่ในนั้นได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์อดทนแต่ถ้าอดทนไม่ได้ก็จงไปหาแผ่นดิน ที่มันกว้างขวางของอัลลอฮ์จะทำให้ท่านทำอิบาดะห์ได้แล้วการที่จะเดินทางจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งเนี่ยมันต้องอดทนมาก ย้ายถิ่นที่อยู่นะครับมันเป็นอะไรที่ลำบากเหนื่อย นะครับต้องสบายต้องอดทนเพราะฉะนั้น นะครับ การอพยพไปนะครับเพื่อไปทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์เนี่ยมันสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ สรุปถ้าเราอยู่ที่ใดเราทำอิบาดะห์ไม่ได้เราต้องอพยพ ดูอีกอายะห์หนึ่งนะครับ มีบุคคลหนึ่งนะครับในอายะกุรอานบอกกอลูฟีมากุนตุม กอลูกุนนามุสตดอาฟีนนะครับพวกเขานั้นบอกว่าฉันอ่อนแอเหลือเกินฟิลอาร์ดีในแผ่นดินนี้นะครับคืออาจจะเป็นในมักกะก็ดีที่ไหนก็ตามนะครับ ท่านไม่สามารถที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้ กอลูนะครับ อาลัมตะกุนอัรดุลลอฮิวาซิอะห์พวกเขาก็บอกว่าถ้าคุณอ่อนแอเนี่ยแผ่นดินของอัลลอฮ์ไม่ได้กว้างขวางหรือนะฟาตุฮาญิรูฟีฮาจงอพยพไปในพื้นแผ่นดินนั้น นะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพสรุปจากอายะห์ทั้งสามอายะห์ที่นำเสนอเนี่ยนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า แผ่นดินของพระองค์นั้นกว้างขวางนะครับ ฟะอียายะบุดูนฟะอียาฟะอียายะฟะบุดูนนะครับเฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นท่านจงทำการกราบไหว้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายอยากจะสรุปให้เห็นชัดว่า ในขณะที่ซอฮาบะห์เนี่ยไม่สามารถจะทำอิบาดะห์อยู่ที่นครมักกะฮ์ได้อัลลอฮ์ก็อนุญาตอนุมัติให้พวกเขาเหล่านั้นอพยพจากนครมักกะฮ์ไปสู่นครมะดีนะห์ ถึงแม้ว่าระหว่างทางนั้นจะเป็นเรื่องของลำบากลำบนอย่างมากมาย เหน็ดเหนื่อยนะครับในการดำเนินชีวิตอะไรก็แล้วแต่แต่การที่ให้ได้มาซึ่งการอิบาดะห์เป็นสิ่งที่สุดยอดเป็นความสูงสุดเป็นสุดยอดของการใช้ชีวิตของมนุษย์ อัลลอฮ์บอกว่ามาคอลักตุมจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนเราไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดยกเว้นเพื่ออิบาดะห์แต่ถ้าที่ไหนเราทำอิบาดะห์ไม่ได้อย่าอยู่รับอพยพไป อัลลอฮ์นั้นมีแผ่นดินกว้างขวางริสกีของอัลลอฮ์มีมากมาย เช่นเดียวกันเลยครับ ถ้าเราเป็นบุคคลที่อีมานต่ออัลลอฮ์นะครับรักษาละหมาดห้าเวลา ไปสมัครงานที่หนึ่ง เขาบอกถ้าทำงานที่นี่แล้ว ห้ามละหมาด คือละหมาดไม่ได้ห้ามละหมาดถ้าอย่างนั้นพี่น้องควรทำไงครับ ต้องทิ้งงานนั้นไปเลยอพยพจากงานบริษัทเนี่ย ไปที่อื่นเลยครับทั้งๆที่ยังไม่รู้แล้วครับว่าจะไปทำที่ไหนได้ จะได้งานหรือไม่ได้งาน ยังไม่รู้แต่ท่านต้องละทิ้งตรงนี้ ละทิ้งเพื่ออะไรเพื่อไปทำอิบาดะห์ นี่คืออีหม่านของของผู้ที่ศรัทธา แล้วก็จงจำไว้ว่าแผ่นดินของอัลลอฮ์กว้างขวาง บริษัทหรืองานต่างๆนานาเนี่ย เป็นของอัลลอฮ์ทั้งนั้นแหละนะครับ อัลลอฮ์ทดสอบเราว่าถ้าเกิดว่า เราเลือกที่จะทำงาน อย่าเลือกที่จะได้เงินแต่ไม่เลือกที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ถือว่าอัลลอฮ์ตะอาลาโกรธนะครับอัลลอฮ์โกรธกิ้วและที่อยู่ของเราก็คืออะไรนรกญะฮันนัม แต่ถ้าเราบอกว่าถ้าห้ามฉันไม่ให้ละหมาดฉัน ฉันขอไม่ทำงานดีกว่า ไม่ได้เงินดีกว่า สบายใจกว่าขอให้ได้ละหมาด ถึงแม้ว่าจะอดมื้อกินมื้อก็ขอให้ได้อะไรให้ได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เพราะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันเป็นเป้าหมายของการที่อัลลอฮ์ส่งเรามาอยู่ในโลกนี้นะครับ วะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดุนเราไม่ได้สร้างจินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดยกเว้นที่อิบาดะห์เพราะฉะนั้นที่ใดทำอิบาดะห์ได้ไม่ได้ไม่ต้องอยู่ ขอให้ที่ที่นั้นทำอิบาดะห์ได้ถึงแม้ว่าจะอดมื้อกินมื้อก็ตาม แต่รับรองได้ไม่อดทั้งหมดหรอกเพราะว่าเรายังมีริสกีอยู่ ถ้าริสกีเราหมดเราก็จะตายแต่ นะครับถ้าเกิดเราเลือกเอาทำงานได้เงิน นะครับแล้วก็ไม่ละหมาด เราเนี่ยนะครับโอกาสในการที่จะ ลำบากในนรกยะฮันนัมมันมีมาก แล้วการที่เรายึดมั่นอยู่กับในเงินในทองนั้นมันก็ ไปข้างหน้าอีกระยะหนึ่งอาจจะไม่ได้ก็ได้ นะครับอาจจะถูกไล่ออกก็ได้อาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นแล้วถูกไล่ออกก็ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยอย่าไปยึดติดนะครับ ยึดอยู่กับคำสั่งอัลลอฮ์นะครับและอัลลอฮ์ดูแลเราเองถ้าริสกีเรายังไม่หมดอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้กับเรานะครับ อย่างที่เคยเล่าไว้แล้วนะครับมีคนคนหนึ่ง นะครับไปสมัครงาน นะครับเจ้าของงานเจ้าของบริษัทบอกละหมาดถ้าละหมาดไม่ให้ทำแต่คนนี้ก็ไม่ทำก็มาทำงานก่อสร้างบ้างอะไรบ้าง จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยอัลลอฮ์ก็เปิดทางให้ทำงาน ที่ที่ก็อนุญาตให้ละหมาดนะครับ และเป็นที่ที่ฮาลาลด้วยทำงานของฮาลาลด้วยนะครับแล้วก็ได้กุศลได้เงินทองมากมายคือพอละว่ากันง่ายๆไม่ขัดสน แล้วเขาได้เงิน อันนี้เป็นรองแต่เขาได้ทำอิบาดะห์นี่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราเป็นมุสลิมนะครับอิบาดะห์คือเรื่องใหญ่ถึงแม้ว่าจะต้องอพยพ ถึงแม้ว่าจะต้องทิ้งงานตรงนั้นตรงนี้ไปก็ตามนะครับ ขอให้ ขอให้ดีใจเถอะว่าเดี๋ยวอัลลอฮ์ดูแลเราอัลลอฮ์เลี้ยงเราเอง นะครับอิฮฟะซิลลาฮ์ยะฮฟะซกะจงรักษาศาสนาคำสั่งของอัลลอฮ์ให้ดีและอัลลอฮ์จะดูแลรักษาเราวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์